มาพบกับกระแป่งแล้วนะ วันนี้จะพาไปดูคอนเสิร์ต Cat Expo สองพันยี่สิบห้า ที่ขอนแก่นของเราจัดที่คายอินเตอร์เนชั่นแนลนะ โดยจะมีทั้งหมด สอง ฮอลล์ด้วยกัน เราจะมีการซื้อตั๋วผ่านเว็บไซต์ นักร้องมาเยอะแยะด้วยกัน มีทั้งหมด สอง ฮอลล์แล้วก็ตรงกลางจะเป็นร้านอาหารเต็มไปหมดเลย ซึ่งวันนี้นะ คนเยอะมาก ก็จะมีฮอลล์ใหญ่ทางด้านซ้ายมือเป็นฮอลล์ที่หนึ่งนะ แล้วก็ฮอลล์ที่สามทางด้านขวาสุด ก็นักร้องวันนี้เยอะแยะมาก เดี๋ยวเราไปฟังนักร้องคนแรกกันก่อนนะ
Find it's amusing. I know we got some kind of butterflies, but it's always crossed my mind all the time. Don't you know the clock's ticking, we'll run out of time.
น้องหล่อมาก เสียงก็ดีแบบหน้าใสสุดๆเลยอ่ะ ท่านต่อมานะสครับ ซึ่งหลายๆเพลงก็คุ้นหน้าคุ้นตามาก ทุกคนร้องตามได้เยอะมาก เวทีหน้าฮอหนึ่งนะจ๊ะ คือแสงสีเสียงนี่คืออลังการมาก คือจุคนที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตได้เยอะมากเลย และนี่เลยน้องนนท์น้องนนท์สุดหล่อนะจ๊ะก็มาด้วย
มีแค่เรา เมื่อว่าฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า ไม่เหลือก็ไม่มีเธอก็มีแต่ความเหงา เดินทางไปทาง
ส่วนวอแอนดอฟนะคะ
จะเก่า
เสียงดีมากน้องเขาร้องเพลงได้เพราะคือแบบทุ้มมากชอบ
สนใจ ก็เพราะเธอ สดใส และสวยงาม ก็เพราะเธอดู อ่อนหวานอยากมีอยู่ตรงนี้นานๆ แค่เธอ
น้องอิงวรันธรนะ น้องแบบเสียงเพราะเสียงแจ๋วเสียงใสสดใสคือแบบว่าถูกใจสุดๆเลย
แต่ฉันสักวันฉันจะไป
ที่สำคัญน้องมาขอนแก่น มาร้องเพลงที่ขอนแก่นบ่อยมาก จนน้องบอกว่ามีเหตุการณ์ต่างๆที่ประทับใจที่ขอนแก่นก็ welcome อีกทีนะจ๊ะคุณน้อง
ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปฟังเพลงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ลอยขาดไม่ได้พิกซี่ของฉัน พริ้วสุดๆเลยเธอ
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารอ
ของน้องวงพิกซี่นะ จะไปร้องที่ฮอสามนะฮอสามอยู่ทางด้านขวาสุดเลยก็ฮอนี้ก็เสียงดีมากๆเหมือนกัน คนเยอะมาก เรามีนัดเจอกันกับเจฟอีกแล้วนะ ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะ ที่น้องเข้ามาขอนแก่น ก็มีหลายๆเทศกาลที่เจอน้องอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน อันนี้เป็นไฮไลท์ของแป่งเลยนะบอกไว้ก่อน น้องนนท์ธนนท์นะ คนนี้คือมีชื่อเสียงทางด้านการร้องเพลง แล้วก็มีการประกวดร้องเพลงที่ผ่านเข้ามา แล้วก็คือแต่ก่อนคือน้องเขาก็น่ารักอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คือแบบหล่อค่ะ บอกไว้ก่อนหล่อคมเข้มแล้วก็เสียงดีที่สุดๆเลย และสุดยอดของการ entertain ด้วยนะ สนุกมาก
นั่นก็คือไม่ไม่ใช่ยืนอยู่วิ ยืนอยู่เฉยๆน้ำตาอเริ่มไหลมา มีคำถามที่ฉันนั้น
ดูความน่ารัก ความหล่อและความใสของน้องนนท์สิโอ๊ยเห็นแล้วใจละลายนะจ๊ะ ใจละลายคือตัวจริงคือน้องเขาพูดเก่งมาก
ส่งเสียงให้ตัวเองดังๆทีได้ไหม
เคลิ้มเลยแหละ นักร้องทั้งหมดนี้มีเยอะกว่านี้นะ แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งของในงานที่เราไปหาภาพได้แล้วก็สนุกด้วย คุ้มมาก
เสียงข้างบ้านทำให้